ปลาบู่ทอง ปลาบู่ทองเป็นนิทานพื้นบ้านของไทยเล่าถึง เอื้อยผู้เป็นลูกสาวของนางขนิษฐา ซึ่งนางขนิษฐาถูกเศรษฐีทารกะผู้เป็นสามีฆ่าตาย เนื่องจากนางปล่อยปลาบู่ทองตั้งท้องที่สามีจับได้กลับลงแม่น้ำไปด้วยความสงสาร หลังจากที่นางขนิษฐาตายไป เอื้อยก็มักจะถูกกลั่นแกล้งใช้งานจากอี้กับอ้าย ซึ่งเป็นลูกของขนิษฐี แม่เลี้ยงของเอื้อย จนเอื้อยต้องไปนั่งร้องไห้อยู่ริมท่าน้ำ และได้พบกับปลาบู่ทองที่เป็นแม่ของตัวเองกลับชาติมาเกิด เอื้อยจึงได้นำอาหารมาโปรยให้และปรับทุกข์ให้ฟังทุกวัน จนกระทั่งนางขนิษฐีและลูกสาวสืบรู้เรื่องดังกล่าว จึงแอบไปจับปลาบู่ทองมาทำอาหาร เมื่อเอื้อยรู้ จึงได้นำเกล็ดของปลาบู่ทองไปฝังดิน แม่ของเอื้อยจึงเกิดใหม่เป็นต้นมะเขือ นางขนิษฐีก็มาตามราวีโดยการโค่นต้นมะเขือทิ้ง เอื้อยก็เก็บเมล็ดมะเขือที่เหลือไปฝังดิน และอธิษฐานให้แม่ไปเกิดเป็นต้นโพเงินโพทองในป่า และไม่ให้ผู้ใดสามารถโค่นทำลาย หรือเคลื่อนย้ายได้ วันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตเสด็จประพาสป่า ได้พบกับต้นโพเงินโพทอง โปรดให้นำเข้าไปปลูกในวัง แต่ไม่มีผู้ใดสามารถเคลื่อนย้ายได้ เอื้อยจึงอธิษฐานจิตบอกแม่ว่า ขอย้ายแม่เข้าไปปลูกในวัง จึงถอนต้นโพเงินโพทองได้สำเร็จ พระเจ้าพรหมทัตถูกชะตาเอื้อย จึงชวนเข้าไปอยู่ในวัง และแต่งตั้งให้เอื้อยเป็นพระมเหสี บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย